สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เบิ่งบรรยากาศครับ สอบ ตำรวจครับ สอบตำรวจ ภาคหนึ่งภาคหนึ่งครับ มาสอบอยู่ไอ้ มหาลัยกรุงเทพ มหาลัยกรุงเทพ สาขารังสิต ปทุมธานีครับเบิ่งบรรยากาศครับ นี่พาลูกหลานมาสอบ ครับผม ในเวลา4:30ครับ4 โมงเช้า นะครับเบิ่งบรรยากาศรอบๆสถานที่สอบ มหาลัยกรุงเทพครับ ปทุมธานี กรุงเทพสาขา2สาขาปทุมธาสาขารังสิตครับ ครับผม บรรยากาศ สอบนักเรียนนายสิบ ประจำปี 2567 67แล้วครับ สอบวันนี้ครับ บ่ายโมงครึ่ง พาลูกหลานมาสอบรถครับ ครับเบิ่งบรรยากาศ รอบๆครับผม มันสิมีไอ้ สอบหลายอาคารอยู่ครับ สอบสี่หาอาคารอยู่ครับ อันนี้เป็นอาคารหนึ่งมาสอบนี่ อาคารใหญ่ที่กัน ครับบรรยากาศรอบๆครับผม อันนี้รถล่าง ในมหาลัยครับ โอเคครับผมครับมาฝากสำเนียงก่อนครับครับผม